สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาติดตามกันต่อในสนามข่าวท้องถิ่นนะคะ กับช่วงนี้คุยท้ายข่าวค่ะ วันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กันที่ลพบุรี เมืองต้นแบบเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ ซึ่งวันนี้มีผู้ร่วมรายการมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปที่ชุมชนบ้านเขาสามยอดค่ะ ซึ่งอยู่ที่อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีค่ะ ที่นี่นะคะเขาเคยมีปัญหาเรื่องของยาเสพติดค่ะ แต่ชุมชนเขามีการบูรณาการร่วมกันในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปลงพื้นที่กันค่ะ
ปัญหายาเสพติดสร้างความเสียหายให้สังคมในหลายมิติ ชุมชนบ้านเขาสามยอดหมู่ที่ 7 ตำบลโคกแสมสาร อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรี เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ได้รับผลกระทบ
ชื่อว่าชุมชนบ้านเขาสามยอดนะครับส่วนมากทำอาชีพก็จะเป็นอาชีพทำไร่กับทำนา ประชาชนอยู่ทั้งหมด 600 กว่าคน ปัญหายาเสพติดมันก็เป็นปัญหาที่หมักหมมมานาน เกิดมีการเสพการค้าเป็นพ่อค้ารายย่อยในหมู่บ้านนะครับ บางคนก็เสพจนเบลอร์ทำให้ครอบครัวทะเลาะกัน ส่วนมากก็จะเป็นยาบ้า ผู้เสพจะเป็นวัยแรงงาน ช่วงอายุระหว่าง 20 ปีถึง 60 ส่วนมากนะครับ
ชุดปฏิบัติการนำโดยหลายภาคส่วน อาทิ ฝ่ายปกครอง ตำรวจ ผู้นำชุมชน รวมถึงพระสงฆ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันทำงาน เพื่อฟื้นฟูปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด และเข้าพื้นที่พร้อมกับผู้นำชุมชน ไปสร้างความเข้าใจ การทำประชาคมกับชาวบ้านก่อนเข้าดำเนินการ ซึ่งชาวบ้านชุมชนเขาสามยอดแห่งนี้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
การดำเนินการตามโครงการเนี่ย ก็จะต้องประกอบด้วยภาคีเครือข่ายครับไม่ใช่ตำรวจฝ่ายเดียว ขั้นตอนที่ยากที่สุดเนี่ยในเรื่องของการทำความเข้าใจครับเมื่อผู้นำชุมชนเขาเชื่อใจเขาเป็นกันเองกับเราเนี่ย ถึงขนาดบางทีเนี่ยกลัวตำรวจจะไม่มีข้าวกินก็ไป ตำส้มตำมาให้นะครับนึ่งข้าวเหนียวกลายเป็นการกินข้าวด้วยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันต่อมาเนี่ยมันก็สามารถดึงคนเข้ามาได้เยอะขึ้นครับ พอเริ่มเป็นกลุ่มใหญ่ก็เริ่มดึงกันเข้ามาครับก็จะได้รับความร่วมมือหลังจากนั้นก็ได้รับความร่วมมือมาตลอด
หลังจากทำประชาคมกับชาวบ้านแล้วก็จะเอ็กซเรย์ตรวจปัสสาวะ หาสารเสพติด คัดกรองผู้เสพ และนำผู้ที่มีสารเสพติดมาทำกิจกรรม การพบหมอ การออกกำลังกาย กิจกรรมด้านดนตรี อาชีพ การนำสินค้าชุมชนมาแลกเปลี่ยน รวมถึงมิติด้านศาสนา
ก็จะอธิบายโดยทางโลกมาเทียบธรรมะ ถ้าเอาธรรมะเลยนะสมองเขารับไม่ได้ ถ้าเป็นผู้ติดยารับไม่ได้ ต้องเอาความเป็นจริง จะมาบอกว่าพระได้ให้ธรรมะให้ศีลให้ธรรมยาก เพราะว่านั่งสมาธิก็ยาก เพราะว่าเขาไม่นิ่ง ฉะนั้นเราก็จะต้องเกี่ยวกับทางเอาทางโลกมาเบียดกับธรรมะ เพียงว่าเติมธรรมะน้อยหน่อย แล้วทางโลกมากหน่อย แล้วก็ชี้แนะเขาว่าสิ่งตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นผลอันตรายต่อร่างกายเรา ถ้าเราเสพยาเข้าไปก็สมาธิก็เอาไม่อยู่ เพราะว่ายาแรงกว่าสมาธิ
จากที่เคยมีปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติด จนทุกวันนี้เปลี่ยนเป็นชุมชนสีขาวปลอดยาเสพติด ตามโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด เราได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ที่เคยติดยาเสพติด ซึ่งพบว่าบางส่วนเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่หลังจากเข้าร่วมโครงการแล้วทำให้เขาคิดได้และกลับคืนสู่อ้อมกอดของครอบครัวอีกครั้ง
เขาก็มีการเอ็กซเรย์ตรวจฉี่ใช่ไหมครับ มีกิจกรรมเล่นกีฬาเสริมอาชีพ แล้วก็มีพระมาเทศน์พูดคุยกันหมอมาด้วยครับ ให้ความเข้าใจกับพวกผมอะไรประมาณนี้
ประสบด้วยตัวเองครับ ลองดูว่ามันเป็นยังไงก็เลยรู้ว่ามันไม่ดี มันไม่มีเวลาให้ครอบครัว ออกแต่ ไปทำงานนอกบ้าน เลิกแล้วมันก็ดีครับ มันก็สบายใจ ไปไหนมาไหนเขาก็ไม่มองเราว่าเป็นคนติดยาครับ
นอกจากนี้การบอกเล่าของผู้คนในชุมชนทำให้เราทราบว่าปัญหาส่วนหนึ่งมาจากผู้เสพต้องการทำงานให้เพิ่มมากขึ้นทำงานหนักขึ้นเพราะรายได้ไม่เพียงพอ จึงหันเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดหารู้ไม่ว่าผลพวงที่ตามมารุนแรงกว่าที่คาดคิด
ผมขอฝากนะครับว่าจะมาชุมชนต่างๆให้โอกาสกับผู้ที่เขาบำบัดหรือว่าเขาเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับให้โอกาสเขามีพื้นที่ในสังคม หมู่บ้านชุมชนต้องให้การยอมรับเขาพร้อมที่จะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง นะครับกับเขาผมเชื่อว่าทุกคนพร้อมจะกลับตัวกลับใจเพียงแต่ว่าเขาต้องการโอกาส การยอมรับของสังคมครับ
สิ่งสำคัญคือโอกาสจากสังคม หากชุมชนเข้มแข็งและให้โอกาสผู้ที่เคยผิดพลาดกลับคืนสู่สังคมโดยปราศจากอคติ อย่างเช่นชุมชนบ้านเขาสามยอดจังหวัดลพบุรีแห่งนี้ก็จะช่วยให้สังคมมีความเข้มแข็ง ผู้ที่จะนำพายาเสพติดเข้ามาในชุมชนจะเกิดความเกรงกลัวไม่กล้าเข้ามาในพื้นที่และปัญหายาเสพติดจะได้หมดไปในที่สุด พิษณุสรยางสูง NBT ภาคกลางรายงาน
ค่ะขอบคุณผู้สื่อข่าวของเราจาก NBT ภาคกลางด้วยนะคะที่เดินทางลงพื้นที่ไปดูเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะและตอนนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากผู้ร่วมรายการ2ท่านมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะท่านแรกนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านวชิระเกตพันธ์ค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะมาจากในพื้นที่เลยนะคะท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกเจริญค่ะท่านพันตำรวจเอกพิภพนาพุษาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่มีทีมงานลงพื้นที่ไปนะคะทีนี้มาพูดในภาพรวมของพื้นที่ลพบุรีบ้างค่ะท่านคะในส่วนของสถานการณ์ยาเสพติดภาพรวมของลพบุรีเป็นอย่างไรบ้างคะท่าน
ในสถานการณ์ยาเสพติดของจังหวัดลพบุรีนะครับที่ผ่านมาในปีพุทธศักราช 2566 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีการดำเนินการในการจับกุมผู้ค้าเนี่ยประมาณ 2,000 นะครับ 2,000 รายเศษ แล้วก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับกรณีดังกล่าวเนี่ยมีการยึดทรัพย์ของทางตำรวจนะครับจำนวน
ค่ะ
1 ล้านกว่า
อืม
มีการจัดการในเรื่องของยาบ้าก็ล้านกว่าเม็ดเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในการแพร่ระบาดของยาเสพติดในจังหวัดลพบุรีก็คงเช่นเดียวกับทั่วประเทศก็มีการแพร่ระบาดและมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอดมาครับอันนี้เป็นสถานการณ์ที่แม้จะร่วมกับทุกฝ่ายแล้วก็ยังมีการแพร่ระบาดนะครับ
ค่ะ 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 ก็คือในส่วนนี้เรายังพบเจอในเรื่องของการแพร่ระบาดอยู่สำหรับแนวทางในการแก้ไขในเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่ลพบุรีเรามีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะท่าน
ในแนวทางของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดลพบุรีโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านอำพล อังคภาพรกุลนะครับได้บูรณาการกับหลายหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกระทรวงอื่นๆทบวงกรมแล้วก็ปปส.ภาคที่ 1ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ทางพื้นที่ท้องถิ่นท้องที่ท่านในอำเภอต่างๆเนี่ยนะครับก็มีการดำเนินการในเรื่องของโครงการต่างๆนะครับโครงการที่สำคัญมียกตัวอย่างนะครับจะแก่โครงการ
ค่ะ
To be number one ในพื้นที่ของสถานประกอบการนะครับก็จะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือทางด้านของผู้ประกอบการร่วมใจกันศูนย์เพื่อนใจของจังหวัดลพบุรีนะครับมีโครงการเรื่องของอาสาสมัครต้านภัยยาเสพติด
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นเรื่องของแรงงานในการที่เข้าไปร่วมทำความเข้าใจกับพี่น้องแรงงานในพื้นที่ นอกจากนั้นก็ยังมีโรงงานในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ความรู้ความเข้าใจในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการนะครับในสถานประกอบการหลายๆแห่งเนี่ย ตัวเป้าหมายตัวชี้วัดนี้ได้ครบ 100% เกินครึ่งทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ผู้ประกอบการโรงงานสีขาวต่างๆก็ได้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือด้วยดีนะครับในการที่จะทำความเข้าใจกับกลุ่มแรงงานต่างๆเนี่ยไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วก็ในส่วนต่างๆก็ยังมีอีกหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการของกระทรวงยุติธรรมนะครับในการแก้ไขปัญหาก็จะมีทางภาคส่วนก็คือกิจกรรมในการสร้าง สร้างภูมิคุ้มกันของสถานศึกษา มีกิจกรรมสนับสนุน มีการแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการนะครับ มีการขับเคลื่อนศูนย์ยาเสพติดในสถานศึกษาของจังหวัดลพบุรีในทุกโรงเรียนในสถานศึกษาอาชีวะต่างๆเนี่ยโดยได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงศึกษาและก็สพฐ.และก็หน่วยงานอาชีวะต่างๆนะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่นะครับ ส่วนในด้านของการบำบัดรักษาผู้เสพยาเสพติดเนี่ยก็ได้รับความอนุเคราะห์ในการนำผู้เสพผู้ติดยาเสพติดเนี่ยเข้าสู่กระบวนการบำบัดทั้งนี้เป็นไปตาม3ระบบนะครับในเรื่องของระบบสมัครใจระบบบังคับบำบัดและระบบต้องโทษนะครับดำเนินการแล้วก็ 2,800 กว่ารายเศษนะครับเป้าหมายก็ 2,800 เศษคิดเป็นร้อยละ 99 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือนิดเล็กน้อยซึ่งจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับในเรื่องของการติดตามช่วยเหลือฟื้นฟูนะครับในการผู้ผ่านการบำบัดอย่างต่อเนื่องเนี่ยทางทุกภาคส่วนเมื่อมีการดำเนินการเข้าค่ายเข้าศูนย์แล้วเนี่ยก็ต้องมีการติดตามผู้ป่วยผู้เสพถือว่าเป็นผู้ป่วย
ค่ะ ค่ะ
โดยการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยก็มีการดำเนินการในศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมนะครับโดยดำเนินการโดยทางป้องกันจังหวัดนะก็คือปกครองจังหวัดนะครับได้มีการบำบัดผู้เสพในศูนย์ฟื้นฟูสภาพสังคมเนี่ยทั้งหมด 11 อำเภอ
ค่ะ
โดยมีท่านนายอำเภอในฐานะผอ.ศูนย์เนี่ยได้มีการอบรมนะครับทั้งหมดก็ 33 รุ่นรุ่นละ 50 คน
ค่ะ
นะครับรุ่นละ 50 คนจริงๆก็จะเป็นจำนวนทั้งสิ้น 1,650 คนแต่ว่าจังหวัดลพบุรีทำได้เกินเป้าก็เป็น
อืม
1,664 คนเกินไปเป้าหมายไปนะครับในการดำเนินโครงการดังกล่าวเนี่ยทางท่านนายอำเภอในฐานะผอ.ศูนย์ยาร่วมกับทางท้องถิ่นท้องที่
ค่ะ
แล้วก็หน่วยงานราชการเนี่ยก็มีการฝึกอบรมอาชีพปรับพฤติกรรมให้เขาไม่หวนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดขณะเดียวกันเราก็ต้องให้อาชีพให้การเรียนเพราะว่ากลุ่มเด็กที่เสพเนี่ยก็จะมีกลุ่มเด็กที่อยากจะเรียนหนังสือ
ค่ะ
หรือว่าอยากจะทำงานทางราชการก็สนับสนุนโดยการไปติดต่อผู้ประกอบการร้านค้า
อืม ค่ะ ค่ะ
หลายภาคส่วนให้เขาได้มีอาชีพทำเช่นโรงงานต่างๆทางนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทางหน่วยงานก็คือทางผู้ประกอบการให้การตอบรับได้ดีและอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการเรียนหนังสือต้องขอบคุณทางท่านผอ.เทคนิคโคกสำโรงนะครับในกรณีเด็กอยากเรียนหนังสือเนี่ยก็ให้ไปเรียนฟรี1 ปี
อืมค่ะ
นะครับหลายรายเพราะฉะนั้นในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพสังคมนอกจากปรับพฤติกรรมไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดแล้วเราต้องให้เขามีอาชีพ มีการงานในการดำเนินการจะได้ไม่ต้องไปยุ่งหวนเกี่ยวกับยาเสพติดอันนี้เป็นเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของบำบัดยาเสพติดนะครับขณะเดียวกันก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานผมขออนุญาตพูดกล่าวเดียวเลยว่าในเรื่องของหน่วยงานกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ได้แก่กระทรวงยุติธรรมซึ่งอยู่ในพื้นที่นะครับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลพบุรีก็มีโครงการหลายๆโครงการที่ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดปรับทัศนคติแล้วก็ส่งเสริมอาชีพเนี่ยก็มีโครงการที่สำคัญขออนุญาตสรุปก็คือโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเสริมพลังต้านยาเสพติดมีทั้งหมด4รุ่น
ค่ะ
มีการดำเนินการที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมิถุนา กรกฎาคมสิงหาและปัจจุบันเนี่ยมีผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยผ่านไปแล้วก็หลายร้อยรายนะครับทั้งนี้หลายรายก็จะมีการติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับมีส่วนราชการ ต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าทางทหารทางอื่นๆนะครับในส่วนของกลุ่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยง สูงทางกรมคุมประพฤติหรือยุติธรรมจังหวัดเนี่ยก็ได้มีการจัดฝึกอบรมอีกกลุ่มหนึ่งเป็นระยะเวลาที่นานตะกี้รุ่นตะกี้นี่ใช้เวลาแค่5วัน
ค่ะ ค่ะ
แต่รุ่นนี้ผู้มีพฤติกรรมในการเสี่ยงสูงเนี่ยต้องใช้เวลาทั้งสิ้น15วัน
อืม
ก็จะมีการปรับทัศนคติไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวให้มีความใจแข็งนะครับและอย่างไรก็ตามเมื่อมีการปรับทัศนคติไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดแล้วเราก็ต้องมองบริบทเราต้องมีให้เขามีการมีอาชีพก็มีการหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยสารพัดช่างสถาบันพัฒนาอาชีพในส่วนราชการทุกภาคส่วนในจังหวัดลพบุรีเนี่ยก็ระดมไปให้ความรู้เช่นเป็นช่างแอร์ช่างตัดผมในส่วนต่างๆเนี่ยเพื่อให้เขาได้มีอาชีพไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวอีกนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีการอบรมไปแล้วอยู่ใน 3-4 รุ่น 2 รุ่นนะครับรุ่นแรกนี้ก็ทำที่ได้รับความกรุณาทางยุติธรรมจังหวัดก็ประสานกับทางกองทัพบกนะครับได้ใช้ในเรื่องของศูนย์ปืนใหญ่ นะครับในกรณีที่เอาเด็กไปเข้าค่ายทั้ง 15 วัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะดำเนินการในรุ่นต่อไปอีกในวันที่ 28 สิงหาก็เมื่อวันก่อนก็เสร็จสิ้นไปอันนี้เป็นการดำเนินการในเรื่องของให้โอกาสผู้พลั้งผิดนะอันนี้ก็คงประมาณ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าเป็นลักษณะของการดำเนินการในภาพรวม
ภาพรวมบูรณาการ
ทั้งหมดเลยที่กระจายไปในแต่ละพื้นที่แต่ละส่วน
ครับ ในทั้ง 11 อำเภอ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนราชการหน่วยงานทหารและขณะเดียวกันทางจังหวัดก็จะ มีโครงการที่ได้รับความกรุณาจากท่านผู้ว่าให้ไปพบกับกลุ่มเด็ก
ค่ะ อืม ค่ะ
นักเรียนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคารโรงเรียนชัยบาดาลคือไปทำให้เขารู้ว่าเขาต้องระมัดระวังไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เมื่อวานก็ไปที่เทคโนโลยีละโวนะครับก็เป็นการให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือในส่วนของภาพรวมนะคะที่เกิดขึ้นในพื้นที่ลพบุรีอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจค่ะโครงการนี้ได้รับรางวัลด้วยนะคะทางด้านท่านผู้กำกับมาเองเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติตรงนี้มีที่มาที่ไปและการดำเนินการอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับก็ต้องเรียนว่าการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับเป็น ภารกิจที่เป็นไปตามยุทธศาสตร์ของชาติอยู่แล้วนะครับในเรื่องของด้านความมั่นคงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การนโยบายการแก้ปัญหายาเสพติดนะครับมัน มีด้วยการหลายรูปแบบนะครับมีทั้งมาตรการเรื่องการป้องกันการปราบปรามนะครับการยึดทรัพย์หรือแม้กระทั่งการบำบัดรักษา
ค่ะ
นะครับซึ่ง โครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย ก็เป็นโครงการที่ดำเนินการขึ้นมาเพื่อตอบสนองในเรื่องของการ แก้ไขในทุกนโยบายในทุกมาตรการนะครับโดยใช้ชุมชนเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
นะครับก็มีทั้งการเข้าไปป้องกันนะครับให้ความรู้มีทั้งการเข้าไปกดดันจับกุมผู้ค้ารวมถึงการนำผู้เสพมาบำบัดในชุมชนด้วยนะครับซึ่งทุกกระบวนการเราก็จะดำเนินการให้ครบถ้วนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของโครงการชุมชน ยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหายาเสพติด ของอำเภอโคกเจริญนะครับก็ได้กำหนดพื้นที่เป้าหมาย
ค่ะ
นะครับแล้วก็เข้าไปดำเนินการเพื่อให้ตอบสนองตามยุทธศาสตร์ของชาติ
ค่ะตรงนี้ได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมคะท่านเป็นรางวัลเกี่ยวกับอะไรคะ
เบื้องต้นเราได้ เป็นอันดับ ที่1ของลพบุรีนะครับแล้วก็
ค่ะ
ส่งเข้าไปประเมินในระดับ ภาคนะครับซึ่งในระดับภาคเนี่ยเราได้อยู่ลำดับที่3ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็มีการประเมินในระดับของ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งรอผลการประเมินอยู่ครับ
ค่ะในส่วนของลักษณะของการดำเนินการโครงการดังกล่าวเนี่ยค่ะในการลงพื้นที่ไปค่ะเรามีขั้นตอนในการดำเนินการอย่างไรบ้างรวมถึงมีภาคส่วนอื่นๆมาร่วมบูรณาการกับเราอย่างไรบ้างคะท่านคะ
ครับ ขั้นตอนดำเนินการโครงการนะครับหลักๆก็คือแบ่งเป็น3ขั้นตอน
ค่ะ
นะครับเริ่มตั้งแต่การขั้นเตรียมการนะครับขั้นเตรียมการก็จะเป็นในเรื่องของการจัดตั้งชุดปฏิบัติการของสถานีตำรวจก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้เข้าไปประสานทำความเข้าใจกับภาคีเครือข่ายครับ
ค่ะ
โครงการนี้เป็นการดำเนินการโดย4เสาหลักนะครับโดยมีทางปกครองนะครับเป็นเสาหลักก็คือท่านนายอำเภอโคกเจริญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เสาที่2ก็คือของสถานีตำรวจภูธรโคกเจริญนะครับเสาที่3ก็คือ ทางสาธารณสุขก็ได้มอบหมายให้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่นะครับเป็นผู้ดำเนินการแล้วก็เสาสุดท้ายที่4ก็คือองค์การ
ค่ะ
ท้องถิ่นในพื้นที่นะครับการเข้าไป พูดคุยทำความเข้าใจเป็นเรื่องสำคัญครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่เข้าใจวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายในการดำเนินการก็จะ ไม่รู้ว่าจะต้องแบ่งหน้าที่กันอย่างไรหรือมีส่วนในการสนับสนุนกันอย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะครับซึ่งในส่วนของอำเภอโคกเจริญเราพูดคุยตั้งแต่เริ่มจนจบโครงการครับเราร่วมมือกันตลอดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการคัดเลือกพื้นที่ชุมชน
ค่ะ
ซึ่งเรามองว่าบ้านเขาสามยอด
ค่ะ
ที่หมู่7ตำบลโคกแสมสารเนี่ยครับ มีการแพร่ระบาดยาเสพติดนะครับค่อนข้างที่จะ รุนแรงนะครับ ข้อมูลก็ได้จากทาง กลุ่มผู้เสพผู้ค้าที่เราจับกุมด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จาก ภาคประชาชนด้วย
ค่ะ
นะครับเมื่อเรากำหนดพื้นที่เป้าหมายเรียบร้อยนะครับเราก็ เข้าลงพื้นที่ครับไปพบปะกับผู้นำชุมชนก่อนอันดับแรก
ค่ะ
ก็จะมีท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่บ้านท่านเข้มแข็งมากครับแล้วก็พร้อมด้วยท่านผู้ช่วยท่านทีมงานนะครับ ยินดีที่อยากจะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับก็ต้องบอกว่าปัญหาท่านก็แจ้งว่าไม่ได้หลับไม่นอนกลางค่ำกลางคืนนะครับวิ่งส่งขายยากันทั้งคืน
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับอยากแก้ไขเรื่องนี้นะครับหลังจากเราได้พูดคุยทำความเข้าใจกับผู้นำแล้วก็ กับชาวบ้านด้วยครับก็ต้องลงประชาสัมพันธ์มีการประชุมมีการประชาคมกันนะครับเพื่อให้รู้ว่าเราจะเข้าไปทำอะไรดำเนินการอย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะครับหลังจากขั้นเตรียมการเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เข้าสู่กระบวนการขั้นปฏิบัติการ นะครับเรื่องของการปฏิบัติการเนี่ยก็จะเป็นการปฏิบัติการร่วมนะครับของ
ค่ะ
ทางผู้นำชุมชนด้วยภาคีเครือข่ายด้วยแล้วก็ตำรวจด้วยนะครับเรามีการลงพื้นที่เพื่อเอ็กซเรย์ นะครับเพื่อกลั่นกรองบุคคล นะครับโดยการตรวจปัสสาวะนะครับ ที่เราต้องกลั่นกรองเพื่อเราต้องแยกบุคคลในพื้นที่ชุมชนเนี่ยครับมี ประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยประมาณ300 ถึง 400 คนนะครับที่เราจะต้องตรวจปัสสาวะ
ค่ะ
แล้วเราก็คัดกรองแบ่งแยกเป็น3กลุ่มครับกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มที่ไม่เกี่ยวข้องยาเสพติดครับอันนี้ตรวจปัสสาวะ
ค่ะ
ไม่พบสารนะครับไม่เกี่ยวข้อง กลุ่มที่2ก็เป็นกลุ่มที่เป็นผู้เสพผู้ใช้ยาเสพติดอันนี้เราตรวจปัสสาวะเจอ แล้วก็กลุ่มที่3เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการค้าหรือการสนับสนุนก็แล้วแต่นะครับเมื่อเราได้บุคคลทั้ง3กลุ่มแล้วเราก็ มีมาตรการดำเนินการไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับในส่วนของกลุ่มผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเราก็จะมีการกลั่นกรองครับเพื่อที่จะออกบัตรสีขาวให้เขารวมถึงครอบครัวสีขาวหรือคุ้มสีขาวนะครับเพื่อเป็นการเชิดชูเขาว่าเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับในส่วนของกลุ่มผู้เสพผู้ใช้เนี่ย เราจะต้องนำมาสู่กระบวนการบำบัด
ค่ะ
โดยชุมชนหรือครอบครัว
อืม
นะครับก็คือเราจะใช้วิธีการ บำบัดในชุมชนเลยครับไม่
ค่ะ
ได้ดึงเขาออกจากชุมชน
ค่ะ
แต่เราจะใช้เวลาหลังจากเลิกงานช่วงเย็น นะครับหรือมีการนัดหมายเข้ามาตรวจปัสสาวะแล้วก็มีการทำกิจกรรมร่วมนะครับโดยตำรวจเป็นผู้ประสานงานทั้งคุณหมอทั้ง ฝ่ายปกครองหรือภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับ กิจกรรมต่างๆที่เราลงไปทำก็มีหลายรูปแบบครับมีทั้งกิจกรรม
ค่ะ
ดนตรีบำบัดมีทั้งกีฬาบำบัดการออกกำลังกายนะครับการฝึกอาชีพศาสนาบำบัด แล้วแต่เราจะกำหนดเป็นปฏิทินในวงรอบว่าเราจะเข้าไปดำเนินการทำกิจกรรมอะไรกันนะครับในช่วงแรกๆก็ต้องยอมรับว่า
ค่ะ
ก็ไม่เข้าใจว่าตำรวจมาทำอะไรกันนะฮะก็บางคนก็คิดว่าเป็นเรื่องของผู้เสพผู้บำบัดเท่านั้นคิดว่าตำรวจจะเข้าไปกดดันจับกุมหรือเปล่านะครับพอหลังๆเริ่มเห็นรูปแบบการจัดกิจกรรมของเราแล้วเนี่ยเขาก็เข้าใจแล้วเราก็พยายามสื่อสารตลอดแล้วครับว่าไม่ได้เป็นเรื่องของผู้เสพท่านใดท่านหนึ่งมันเป็นเรื่องของชุมชน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกคนต้องมาร่วมกิจกรรมด้วยกัน
ค่ะ
นะครับหลังๆอย่างที่บอกครับก็ เริ่มมีการเข้ามาร่วมมีเข้ามาทานข้าวมีการ มาร่วมเล่นเปตองมาร่วม
อืม
กิจกรรมฟังธรรมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
ค่ะ
เราจะเห็นชัดเจนเลยว่าระบบครอบครัวกับระบบชุมชนเนี่ยมีผลกับเขามาก บางผู้เสพบางท่านเนี่ยลูก เป็นคนจูงข้อมือมา
ค่ะ
นะครับเพื่อมาตรวจปัสสาวะแล้วก็ยืนดูผลตรวจของพ่อว่าเป็นอย่างไรบ้างดีขึ้นไหมอาทิตย์นี้
อืม ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยหรือบางท่านก็เป็นภรรยา
ค่ะ
อย่างเงี้ยซึ่งในชุมชนก็จะเห็นกันหมดครับว่าผลการตรวจ ใครดีขึ้นอย่างไรใครไม่แก้ไขหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นมาตรการทางสังคมอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นได้ชัดเจนขึ้นตรงที่ว่า บางส่วนเกือบ 50% ที่เลิกได้ ในการดำเนินการในช่วงโครงการนะครับ
ค่ะ
ในช่วง3เดือน มันก็จะมีบางส่วนที่เหลือเป็นกลุ่มอีกส่วนหนึ่งที่ยังเลิกไม่ได้ด้วยเหตุผลต่างๆอันนี้เราก็ต้องลงรายละเอียดแต่ละท่านแล้วว่า สภาพของผู้เสพแต่ละท่านเกิดปัญหาอะไรอย่างไรแล้วเราจะแก้ไขยังไงได้บ้างอาจจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือเปล่าเรื่องอาชีพหรือว่าเรื่องจิตใจเรื่องสภาพครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สุดท้ายแล้ว ที่ไม่ดำเนินการหรือไม่ให้ร่วมมือจริงๆก็เราก็มีการดำเนินการจับกุม นะครับเพื่อให้ มันโครงการเนี่ยมันสำเร็จแล้วก็ไม่ได้เป็นการ ปล่อยผ่านในสำหรับผู้ที่ไม่ให้ความร่วมมือ
ค่ะ
นะครับส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการส่งต่อความยั่งยืน นะครับ เราเข้าไปดำเนินการ สร้างความเข้มแข็งให้เขาแล้ว นะครับที่เหลือเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขาในชุมชนครับเขาจะต้องเข้มแข็งต่อไปแล้วก็ต้องยั่งยืนด้วย
ค่ะ
นะครับเราก็จะมีวิธีการในการ เข้าไปตรวจเยี่ยมนะครับตำรวจเราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับเราก็เข้าไปตรวจเยี่ยมทุกอาทิตย์นะครับแล้วก็มีการ ปรับปรุงในเรื่องของสภาพภูมิประเทศสภาพภูมิทัศน์ต่างๆนะครับ องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นก็ดำเนินการติดกล้องวงจรปิดให้ ติดไฟฟ้าส่องสว่างให้ ตำรวจก็เข้าไปร่วมในการตั้งจุดตรวจกับชุดชลบของหมู่บ้านนะฮะซึ่งเขาก็ฝึกกันเองตั้งกันเองด้วยนะครับแล้วก็ การข่าวต่างๆเบาะแสต่างๆแล้วก็มาดำเนินการกดดันจับกุมสำหรับผู้เสพหรือผู้ค้าที่ยังหลงเหลืออยู่ นะครับก็ มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเขาเข้มแข็งด้วยตนเอง ครับก็ น่าจะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการ
ค่ะท่านมองว่าจุดไหนเป็นจุดเด่นที่ทำให้ทางสภ.โคกเจริญได้รับรางวัลนี้คะท่าน
อันดับแรกเลยนะครับต้องยอมรับว่าท่าน ผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำชุมชน เข้มแข็งมากครับและ ด้วย เราลงไปด้วยความจริงใจนะฮะเราลงไปทำด้วยความจริงใจเนี่ยมันก็จะเห็นแนวร่วมของประชาชนที่เข้ามา
ค่ะ
บางคนไม่มีตำแหน่งหน้าที่ในชุมชนก็อยากเข้ามามีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นการช่วย เตรียมอาหารช่วยจัดโต๊ะเก้าอี้ช่วยกวาดเราก็เลยรู้ว่าคนอีกหลายท่านนะเขาอยากมีส่วนในช่วยเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติด มันก็เลย การทำกิจกรรมทุกกิจกรรมก็จะมีการร่วมกันตลอด นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ภาคีเครือข่ายรวมถึงภาคเอกชนในพื้นที่นะครับ ก็ได้เข้ามามีบทบาทพอสมควรนะครับมีการสนับสนุนในเรื่องของน้ำดื่มในเรื่องของเงินรางวัลการแข่งขันกีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ รวมถึงอีกท่านหนึ่งก็คือพระครู โสพลภาวนานุสิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ท่านพระอาจารย์ก็ มาเริ่มตั้งแต่โครงการนะครับมาให้คำแนะนำเทศนา อบรมขัดเกลาจิตใจรวมถึงการสนับสนุนอาหาร การกินนะครับถุงยางชีพต่างๆ
ค่ะ
ท่านก็มาเป็นหลักให้ในโครงการก็ทำให้เรามีหลักในการดำเนินการด้วยกัน
ค่ะก็เรียกว่าเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันหลายภาคส่วนเลยนะคะเดี๋ยวระยะเวลาอันสั้นค่ะอยากจะให้ท่านรองได้ฝากถึงคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าในส่วนของแผนต่อไปในอนาคตที่เราจะดูแลในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดหรือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นค่ะจะมีอะไรบ้างคะท่านคะ
ครับ
ครับก็ในจังหวัดลพบุรีนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะครับก็ได้มีการกำหนดแผนยุทธศาสตร์และก็การฝึกอบรมรวมทั้งการติดตามผู้ที่ผ่านการบำบัดเราติดตามโดยมอบหมายท่านนายอำเภอทางตำรวจทางส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะติดตามว่าผู้ที่ผ่านค่ายการบำบัดทั้งทุกค่ายเนี่ย
ค่ะ
มีพฤติกรรมไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือไม่มีการติดตามอยู่ตลอดเวลา ในการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยก็จะมีโครงการต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับภายใต้การดูแลของท่านนายอำเภอและก็ทางพื้นที่และก็ภาคีเครือข่ายอย่างที่นำเรียนนะครับว่าในจังหวัดลพบุรีเนี่ยได้รับความกรุณาจากทาง
ค่ะ
ท่านเจ้าคณะจังหวัดไม่ว่าจะเป็นมหานิกายท่านพระเทพเสนาบดีแต่ตะกี้อย่างของโคกเจริญนี่ก็เช่นเดียวกันนะพระอาจารย์เจียงเนี่ยได้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับดังนั้นในการดำเนินการต่างๆเนี่ยต้องบูรณาการทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นปปส.
ค่ะ
ทุกกระทรวงทบวงกรมทางตำรวจในพื้นที่ทางตำรวจภูธรทางหน่วยงานทหารแล้วก็ทางผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นท้องที่ท่านนายกอบต.ท่านนายอำเภอท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยต้องให้ความร่วมไม้ร่วมมือก็เชื่อว่าในการดำเนินการของทุกภาคส่วน
ค่ะ
จะทำให้ปัญหายาเสพติดเนี่ยได้รับการแก้ไขอย่างดีขึ้นและรวมทั้งเป็นการสร้างความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิตของพี่น้องประชาชนให้
ค่ะ
ในจังหวัดลพบุรีให้ดีขึ้นครับผม
ค่ะท่านผู้กำกับคะระยะเวลาสั้นๆฝากทิ้งท้ายนิดนึงค่ะเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดถ้ามองในมุมของผู้ปฏิบัติเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องยากไหมคะที่เราจะเลิกยาตรงนี้ค่ะ
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่ามันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็มันมีการแก้ปัญหาในหลายๆเรื่องนะครับแต่มันก็ไม่ได้ว่าเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งมันต้องมองว่าเป็นเรื่องของทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยกันโดยเฉพาะในชั้นครอบครัวหรือชุมชนต่างๆนะครับถ้าทุกคนไม่ได้มองว่าเป็นภาระของคนอื่นเนี่ยแล้วลงมือช่วยกันเนี่ยผมคิดว่ามันไปได้ครับมันไปได้แล้วก็มันจะยั่งยืนครับ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าเป็นการทำงานร่วมกันหลายๆภาคส่วนที่สำคัญเลยครอบครัวคือบุคคลสำคัญในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของยาเสพติดที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ร่วมพูดคุยกับเราในรายการแล้วก็แน่นอนโครงการนี้จะเป็นโครงการที่พัฒนาต่อยอดต่อไปด้วยเช่นกันนะคะขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
และที่สำคัญนะคะที่จะไม่ขอบคุณไม่ได้เลยนะคะวันนี้นั่นคือจังหวัดลพบุรีค่ะรวมถึงสถานที่สวยๆตรงนี้ด้วยนะคะสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีวังนาราราชนิเวศค่ะรวมถึงสำนักศิลปากรที่ 4 พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชวันนี้หมดเวลาของรายการสนามข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะว่าช่วงหน้า รายการสดค่ะ คุยหลังข่าวนะคะ ติดตามกันต่อที่ลพบุรีมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะเลยค่ะให้ติดตาม วันนี้ดิฉันพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและทีมงาน NBT ทุกคนนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ